คะ แล้วก็ที่เห็นตรงนี้นะคะ กระบะแคป รุ่นฮิตรุ่นฮอตรุ่นตามหานะคะ รุ่นแบบว่ามาเท่าไหร่ก็ฮอตมาเท่าไหร่ก็นะ นี่เลยนะคะกับเจ้า Revo Cab นะคะ สองจุดสี่ เจ Z Edition นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะ รถนี้เป็นรถปี สิบเก้า นะคะพี่ๆนะ เดี๋ยวเนี่ยบรรยากาศตอนนี้คือรถเพิ่งเข้าใหม่ ที่เขากำลังตรวจรับรถอยู่นะคะ ตรวจสภาพรถ เดี๋ยวให้ตรวจสภาพรถกันให้เสร็จก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวน้องแอนจะมาทำคลิปให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะคะ ใครเข้ามาเห็นไลฟ์นี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกด subscribe นะคะ กดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ช่องน้องแอ RDD CAR ด้วยเนาะอ่ะ นี่เดี๋ยวพามาให้ดูเบื้องต้นคร่าวๆก่อนเลยละกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Smart Cab นะคะ สองจุดสี่ เจ ปี สิบเก้า นะคะ เป็นตัว Z Edition ตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาเนาะของเรานะคะจะเป็นรถหมดสัญญาเช่านะ ไม่ใช่รถยึดนะคะพี่ๆไม่ใช่รถจมน้ำนะคะ ไม่ใช่รถประมูลนะคะ บางคนเข้าใจคิดว่าแบบเป็นลานประมูลเนาะเห็นเป็นลานใหญ่ๆกว้างๆอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ของเราเป็นต้นทางรถมือสองค่ะพี่ๆเป็นต้นทางเลยนะคะ ก่อนผ่านคนกลางเนาะก่อนผ่านพ่อค้าก่อนผ่านเต็นท์ก่อนผ่านลานประมูลนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะพ่อค้าหรือเต็นท์หรือลานประมูลนะคะ ก็มารับรถที่เราไปนะคะนะตรงนี้คือต้นทางนะคะ เจ้าของกิจการนะคะ เจ้าของธุรกิจต่างๆนะคะ ใครที่อยากได้รถเข้ากิจการ ใครที่อยากได้รถเอาไปใช้วิ่งงานในบริษัทของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายขนหรือสายเซลล์นะคะ จะรถเก๋งรถกระบะนะคะ มีให้คุณหมด มีให้คุณเลือกทุกประเภทเลยนะคะ แล้วของน้องแอนะคะ จะเป็นรถที่ขายตามสภาพนะคะพี่ๆตามสภาพ แบบนี้คือมาเห็นรถสภาพแบบนี้ คือรถยังไม่ได้ล้าง ยังไม่ได้สปา ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ รถยังไม่ได้เก็บงานใด ๆ เลย แบบนี้คือให้เห็นเรียวๆนะคะ เห็นชัดๆว่าเดี๋ยวไปเก็บงานเนี่ยรถมันเก็บตรงไหนมาบ้างนะคะ พี่จะได้ไม่ต้องกังวลบางคนนะอ่ะแบบว่าไปดูรถใช่ไหมคะ บางคนดูรถเป็นเนาะแล้วบอกว่าเนี่ยสมมุติชิ้นเนี้ยเนี่ยมันโดนมาแค่นี้เองพี่ แล้วแบบว่ารถมันเก็บงานมาแล้วใช่ปะก็กังวลว่า ชนหนักหรือเปล่า ชิ้นนี้มีเปลี่ยนมาแล้วหรืออะไรนะคะ มาดูได้เลย เพราะว่าของเราเรียวๆนะคะ พี่จะได้เห็นว่าเออมันไม่ได้ชนหนักนะ หรือว่าถ้าคันไหนชนหนักนะคะ พี่ๆไม่ต้องกังวล คันไหนชนหนักที่เคยผ่านการเก็บงานมาแล้วก็ตามอะไรก็ตามนะคะ ไม่ต้องกังวลเลย เพราะว่าน้องแอบอกหมดนะคะ ขายกันแบบตรงไปตรงมานะคะ คันไหนนะคะ มีประวัติยังไงเรารู้หมด เพราะว่าเราคือต้นทางและเราคือเจ้าแรกเนี่ยรถแบบเนี้ยเราเอามาตั้งแต่ป้ายแดงนะคะ เรามาตั้งแต่ป้ายแดงแล้วปล่อยให้หน่วยงานเช่า หน่วยงานต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเอกชนหรือราชการนะ ก็เอาไปเช่านะคะ เช่าก็คือจะมีสัญญา สาม ปี ห้า ปีแล้วแต่นะคะ แล้วรถพวกนี้นะคะ ดูแลบำรุงรักษาเข้าศูนย์ทุกรอบการใช้งานนะคะ ดูแลเต็มระบบนะคะ ตามระบบตามรอบการใช้งานนะคะ แล้วก็เนี่ยถ้าที่เห็นแบบนี้นะคะ คือขายไปแบบนี้เลยนะคือเอาไปแบบนี้เลย ใครนะคะที่เอาไปใช้งานนะ พวกเฮียเฮียเสียอาเสียทั้งหลายนะคะอาเจอาซอนะคะ พี่ๆนะคะ ที่อยากได้แบบเอารถเนี่ยไปขนของเนี่ย รถแบบสายช่าง สายก่อสร้าง สายไฟฟ้า ใช้งานได้เลยนะ โครงเหล็กแบบเนี้ย เอาไปใช้งานต่อได้เลย พี่อาจจะไปพ่นสีอะไรนิดหน่อยนะคะนะ แล้วก็ไอ้พวกที่รอยที่น้องแอบอกเมื่อกี้เนี่ยแบบนี้เรามีใบเคลมให้นะ มีใบเคลมให้ แต่ประกันไม่มีนะพี่ ประกันคือพี่ต้องซื้อใหม่เพิ่มเองนะคะ ในกรณีซื้อสดคือไปซื้อใหม่เพิ่มเองได้เลย แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ ไฟแนนซ์เขาให้พี่ซื้อประกันอยู่แล้วเนาะ พี่ก็จะได้ประกันไปหนึ่งปีนะคะ แล้วก็พวกสติกเกอร์อะไรพวกนี้ลอกออกให้หมด แล้วรถตัวนี้นะคะ นี่พวกสายช่างสายอะไรนะคะ มีกล่องเก็บของด้านหลังแบบนี้ พี่ถอดตัวนี้ออก พี่ถอดตัวนี้ออก พี่ไปใส่ liner สวยเลยนะเลยค่ะ แล้วบอกเลยว่ารุ่นนี้ราคาดีมาก เป็นรุ่นฮอตฮิตรุ่นตามหาแบบว่า คือแย่งกันจองอ่ะ ของที่นี่นะคะ ก็คือว่าลูกค้ามาดูรถเนาะ หรือว่ามาเลงไว้ก่อนนะคะ ต้องรอราคาเปิดนะคะ ถึงจะจองได้ ถ้าราคายังไม่เปิดจองไม่ได้ แล้วบอกเลยว่ารุ่นนี้มากี่ล็อตกี่ล็อตราคาเปิดมาไม่ถึง ห้า นาที หมดเกลี้ยงนะคะ อันนี้เริ่มทยอยเข้ามาแล้ว ตรงนี้ที่เห็นมีอยู่ประมาณ กี่คัน ประมาณ แปด คัน แปดเก้า คันนะคะอ่ะประมาณ แปดเก้า คันตรงนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมีเข้ามาอีก แล้วก็จะมีเอ่อไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวเนาะ ของเรามี สาม สาขานะคะสำหรับ RDD CAR นะ ก็คือจะมีตรงนี้นะคะ จะเป็นสาขาบางนา อยู่ติดกับไบเทคบางนาเลย แล้วก็จะมีที่สาขาเทพารักษ์นะคะ แล้วก็หน้าร้านนะคะ เป็นกาญจนานะคะ ใครอยากเข้ามาดูรถนะคะ ติดต่อหาน้องแอร์ได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า นะคะ หรือว่ากดติดตามช่องไว้ก็ได้นะคะะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะคะว่า รถมีรถอะไรเข้ามาแล้วบ้างนะคะสำหรับต้นเดือนแบบคะรถกำลัง แล้วก็เช็คใบเคลมเนาะเพื่อการตั้งราคาด้วยส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็เช็คสภาพเวลารถคืนกลับเข้ามาใช่บริษัทนะคะนะอ่ะการตั้งราคามันก็มีเหตุมีผลของมันเนาะนะคะอ่ะก็คือแบบว่าอ่ะอันดับแรกเลยเนี่ย พวกรอยภายนอกภายในนะคะ สภาพรถภายนอกภายในการใช้งานนะคะ แล้วก็เลขไมล์นะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของประวัติการชนนะคะอ่ะก็แล้วแต่คันราคามันก็มีสัดส่วนลดลดหลั่นกันไปเนี่ยอย่างคันเนี้ยเนี่ยพี่ๆก็มาเห็นเลยเนี่ยว่ามันเป็นแบบนี้เนี่ยแต่นี้คือมีใบเคลมให้ แต่อย่างเงี้ยมันก็ต้องถูกตีเกรดที่ราคาต่ำลงเนาะอ่ะแต่ถ้าคันไหนที่แบบสวยๆแบบเนี้ยเนี่ย เป็นสภาพเกรด A แน่นอนนะคะนะแล้วเราก็คือเห็นให้เห็นเห็นเรียวๆแบบนี้เลยนะคะ ให้เห็นให้คุณดูได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของกระบะสี่ประตูนะคะ กระบะสี่ประตู อ่ะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะคะ เป็นตัวเกียร์ออโต้ปี ยี่สิบ นะคะ กระบะสี่ประตูเตี้ยเกียร์ออโต้ปี ยี่สิบล็อตนี้มาแบบสวยๆ ไม่ต้องรอลอกสติกเกอร์แล้วนะพี่ๆนะ ใครอยากได้กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะ นี่เลยนะคะ พร้อมแครี่บอยเลยนะคะ พร้อมแครี่บอยใครที่ไม่ใช้ก็เอาไปถอดออกเอานะคะ หรือว่าเอาไปแบบนี้ได้เลยสำหรับเอ่อรถแบบนี้นะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ก่อนส่งมอบน้องแอร์ล้างสปาทำความสะอาดให้นะคะ ลอกสติกเกอร์ให้หมดเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็น Vios นะ Vios ปี ยี่สิบ นะคะ Vios ปี ยี่สิบ สีขาวนะคะ ก็มีเข้ามาแล้ว นี่ ทั้งแถบนี่ ทั้งแถบนี่ ตอนนี้ที่เข้ามาเยอะจะเป็นตัวสี่ประตูเกียร์ออโต้ตัวเตี้ยนะคะ แบบนี้นะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อหาน้องแอนะคะ ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้นะคะ ใครเข้ามาเห็นไลน์นี้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กันหน่อยนะคะอ่ะให้กล้อง pan ไปข้างหลังนิดนึง นี่นะคะ ปลายเดือนต้นเดือนแบบนี้ pan ไปเลยค่ะ pan ไปทางด้านนู้นเลยค่ะ วนมา เออ นั่นแหละ คือจะบอกว่ารถตอนแรกอะ่ะ เมื่อสองวันก่อนอะ่ะ ยังมีเยอะกว่านี้เลยนะ กระบะสี่ประตูที่เห็นเนี่ย คือเต็มนะ ตอนนี้หายไปหมดแล้ว เพราะว่าที่น้องแอร์ไลฟ์ไปหรือทำคลิปไปก็อย่างที่บอกนะคะ ว่ารถที่จอดอยู่ไม่ได้แปลว่าว่างทุกคันนะคะรถที่จอดอยู่ไม่ได้แปลว่าว่างทุกคัน แต่ตรงนี้ยังว่างอยู่ทุกคันนะคะ ถ้าใครอยากได้นะต้องรีบนะ เพราะว่าเดี๋ยวจองไม่ทันนะคะนะต้องรอราคาเปิดเดี๋ยวให้เขาตรวจรถให้เสร็จก่อนเนาะตรวจรถให้เสร็จก่อนแล้วก็ ให้ทางฝ่ายที่ประเมินราคานะคะเขาตั้งราคามานะคะ ก็จะมีในขั้นตอนในสัดส่วนของบริษัทนะคะ ของเราตรงนี้นะคะ เป็นต้นทางรถมือสองเลยนะคะ พี่ใครอยากได้รถมือสองไปใช้งานนะ หรือว่าเจ้าของกิจการต่างๆนะคะ ที่อยากได้รถเข้าไปใช้ในธุรกิจนะคะ เอาไปให้ลูกน้องขับ เอาไปให้พนักงานขับนะคะ อย่าง Vios Altis อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าของกิจการนะคะ หาให้พวก สายเซลล์นะคะสายเซลล์วิ่งกันเยอะนะคะแล้วก็เป็นพวกสายกระบะนะคะก็เอาไปให้พนักงานขับเนาะวิ่งงานขนของนะคะไม่ว่าจะตอนเดียวหรือว่าแคบหรือว่าสี่ประตูนะคะมีหมดนะคะนะใครสนใจนะคะที่เอาหารถเข้ากิจการก็ดีใช้เองก็ดีหรือว่าไปทำกำไรต่อก็ดีเพราะตรงนี้คือราคาต้นทางแล้วนะคะพี่ๆนะใครสนใจติดต่อหาน้องแอได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้าแล้วเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตใหม่ๆนะคะน้องแอ้มาอัปเดตให้ชมกันอีกนะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องแอ้ RDD CAR ด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย